สวัสดีค่ะเพื่อนๆช่อง Happy Mom สองสามหกห้า คลิปนี้นะคะ กุ้งพาเพื่อนๆ มากินปากหม้อเจ้าอร่อยของอำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ทุกครั้งที่กุ้งกลับมาหาแม่ที่อุบลนะคะ ถ้ามีโอกาสข้ามมาฝั่งวารินเนี่ยก็จะแวะมารับประทานปากหม้อเจ้าเก่าที่วารินเนี่ยแหละค่ะ จะอยู่ตรงถนนเทศบาล แปด นะคะ อยู่หัวมุมเลยค่ะ ก็จุดของร้านเนี่ยหาง่ายนะคะ อยู่อยู่หัวมุมเลย แต่ว่าป้ายร้านเนี่ยจะไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ แต่ว่าถ้าคนแถวนี้หรือใครที่เคยมารับประทานก็จะรู้จักดีนะคะ ร้านปากหม้อเจ้าเก่าเจ้าเดิมมากินทีไรก็แซ่บทุกครั้งค่ะ แล้วก็ที่สำคัญราคาไม่แพงเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวตามมาดูกันเลยนะคะว่าร้านปากหม้อเจ้าเก่าที่อำเภอวารินชำราบเนี่ยจะมีหน้าตาน่ารับประทานยังไงบ้างค่ะ ตามมาดูเลยค่ะ นี่อันนี้แบบห่อไข่นะคะ พี่สาวกุ้งสั่งแบบห่อไข่ค่ะ แต่ว่าเมื่อกี้ถ่ายไม่ทันค่ะ มัวแต่ไปถ่าย ที่ตั้งของร้านนะคะ อยู่ตรงหัวมุมเลย อันนี้ก็เป็นพี่เจ้าของร้านที่มาทีไรก็จะเจอนี่เป็นลักษณะห่อไข่นะคะ อันนี้เป็นแบบสูตรต้นตำรับค่ะ แบบเดิมก็คือห่อแป้งนะคะ แต่ส่วนตัวของกุ้งเนี่ย กุ้งจะชอบกินแบบกรอบค่ะ แบบเอประกบข้าวเกรียบกรอบค่ะ กุ้งว่าอร่อยดี มาทีไรก็สั่งแต่แบบกรอบเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็บางทีก็จะสั่งแบบไข่ แบบแป้งที่เป็นสูตรต้นตำรับนี้ ก็ไม่นานๆถึงถึงจะจะสั่งนะคะ
มาอุบลต้องมากิน
เพราะว่ากุ้งจะชอบกินแบบกรอบมากกว่า
พรุ่งนี้แม่มีเจ็ด
ทำบุญเหรอคะ
ไปทำบุญ
เออ
ศรีสะเกษ
ป๊าดไปเฮ็ดไก่อีกต่างหาก
ใจต่างหากด้วย มีเนี่ยเขาซื้อไปทำบุญที่กรุงเทพที่ค่ะ
อ๋อ แต่ของแม่ไม่มีเพจไม่มีอะไรเนาะ ก็คือโทรสั่งเอา
โทรโทรสั่งเอาค่ะ
อืม ถ้าใครจะซื้อไปสั่งไปทำบุญ
ไปกรุงเทพก็สั่งไปทำแบบหนึ่งถ้าไปบ้านกินไปวัดก็อีกแบบหนึ่ง
เออ
ถ้าไปกรุงเทพต้องทำดีกว่าน้อยเนาะ
อุ้ยพังไหม ไม่แตกเนาะ
ไม่แตก เขาประจับนี่ตื่นแตกตื่นแตก
เออ
เพราะมันหนามันแม่น
แบบแป้งกรอบนะเพื่อนๆเลิศหรูอลังการ
เออนี่ กุ้งมากุ้งจะชอบกินแบบนี้กรอบ
แม่
บ่แม่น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 ตบอันอันแท้ได้แม่จานตบใส่
บอเพิ่นออกกล้องอะนะ เพิ่นก็เลยเฮ็ดโต๊ะแหน่จักหน้อยมันนะ
ๆอ่า
อายไม่ต้องอาย
ถูกลุมนี่แบบกรอบๆค่ะ เป็นไงเจ๊ปอยของเจ๊ปอยเป็นสูตรใส่ไข่ใช่ไหม
ใช่
เอออ่า เป็นเจ้าประจำฝั่งวาริน
นี่แล้วก็ราดน้ำจิ้มลงค่ะเพื่อนๆ
อืม น่ากิน เครื่องแน่นๆ ไส้แน่นๆ ไส้แน่นๆ เน้นๆ
อืม แบบกรอบ มากหลาย
แซ่บตัวแต่ต้องนั่งกินร้านนะห่อไม่อร่อย
ใช่ไหม
ใช่
มันสิบกรอบมันบ่
อืม เดี๋ยวทำแบบเจ๊กุ้งมั่งดีกว่า ตั้งกล้องแล้วก็ถ่ายเจ้าของกิน
ถูกค่ะ นี่ค่ะ
<laughs> กว่าจะได้กิน
กว่าจะได้เงิน
<laughs> กว่าจะได้กินกูละกลุ้มใจ
ทำไป
อันใดดีก็เฮ็ดไปสูที่ที่พี่บอยบอก
เฮ็ดไป
อันใดดีสู้ก็เฮ็ดเอาว่าซั่น
หมูยอจุกๆ พี่ปิ๊กจะมากี่โมง
เที่ยง น่าจะเที่ยง
อร่อย ใครที่มีโอกาสมาเที่ยวจังหวัดอุบลนะคะ ข้ามฝั่งมาอำเภอวารินชำราบค่ะ ตรงถนนเทศบาล แปด นะคะ มาลองชิมดูค่ะ ปากหม้อเจ้าเก่าอร่อยจริงๆค่ะเพื่อนๆ
แล้วก็มาส่งกุ้งที่โรงพยาบาล
จะเข้าช่วงเที่ยงกับหาแม่ก่อนไหม
ไม่
ไม่ลาแล้ว เพื่อนเสียงดังแล้ว
เสียงดังคุยเสียงนี้เสียงนี้แล้ว
ตอนแรกกำลังจะ
นี่คือความยากลำบากของการกินแบบกรอบนะเพื่อนๆ